สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ 21 มิถุนายน 65 เนาะ ลาวเฉพาะกิจตัวเด่น ก็ 0 กับ 8 ตัวรองก็คือ 5 กับ 2 นะคะ 0 ก็ 0 1 0 2 0 3 0 5 0 8 8 0 8 1 8 3 8 5 8 7 5 0 5 3 5 7 5 8 2 0 2 4 2 5 2 8 3ตัวก็ 581 580 380 324 เนาะ จับคู่กันก็นี่ 0880 8228 8558 5005 5225 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ไม่รู้วันนี้ลาวเฉพาะกิจมาเข้าลาวสามัคคีหรือเปล่า เมื่อคืนลาวสามัคคีเข้าลาวเฉพาะกิจเนาะ มันต้องสลับกันนะเนี่ยเราว่า ต่อไปลาวสามัคคีก็เอา3ตัวขึ้นไปซื้อเนาะ ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 1 ตัวรองก็คือ 8 กับ 2 นะคะ 4 ก็ 4 0 4 1 4 2 4 5 4 7 4 8 1 0 1 2 1 4 1 7 1 8 8 0 8 2 8 4 8 5 8 7 2 0 2 1 2 4 2 7 2 8 3ตัวก็ 7 4 1 4 8 2 5 4 7 9 2 7 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถ้าจะจับคู่ก็จับตรงนี้เนาะ 4884 4224 4114 8228 เนาะ หรือถ้าไม่งั้นก็ดึง 5 มาอีกตัวหนึ่งเนาะ มาใส่กัน 815 518 เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้ง2แนวทางเนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ